มาอยู่กันที่ Triton Poker Montenegro ในรายการ 150K NLH 800 ครับผม action เริ่มจากคุณเบนจามินนะครับ ถือคู่ king จากตำแหน่ง cut off ครับผม เลือกที่จะ raise มาที่ 350,000 หรือประมาณ 2.1 big blind ครับผม พอตอนนี้ blind อยู่ที่ 75,000 150,000 150,000 แล้วครับ และมาเจอกับคุณมาติเอสนะครับ ถือคู่ 5 จากตำแหน่งปุ่มนะครับ หรือว่าตำแหน่ง button ครับผม นี่ครับ เลือกที่จะ three bet ออกมานะที่ 2 ล้านครับผม โอ้โห ตรงนี้ผมว่าเป็น three bet bluff นะครับ เพราะว่าคุณเบนจามินเนี่ยมีชิปเยอะนะครับ คุณมาติเอสเลยคิดว่าคุณเบนจามินน่าจะเปิดได้กว้างนะครับผม เลยเลือกจะ three bet bluff ออกไปครับ แต่นี่ครับ
คุณเบนจามิน snap all in และคุณมาติเอส snap call ครับ
เพราะว่า three bet มาใหญ่เกินนะ hand นี้ผมว่ามัน fold ก็ไม่ได้แล้วนะ แล้วถือคู่ 5 ก็ยัง flip กับ AX นะครับผมก็เลยต้อง call นะ โอ้โห เล่นท่ายากเกินไปนะครับคุณมาติเอสดันหันไปเจอต่อเลยครับ คู่ king กับคู่ 5นำไกลครับผมตรงนี้ และนี่ครับผม flop ออกมาเป็น 9 queen 3 ครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนครับผม คุณมาติแอสเหลือแค่ 2 เอาเท่านั้นครับที่ turn กับ river จะมีปาฏิหาริย์ช่วยเขาได้หรือเปล่า และนี่ครับ turn ออกมาเป็น 10 ครับผม ก็ยังไม่ช่วยนะครับผม เหลือแค่ 5%ครับผม 2 เอาที่ริเวอร์จะมีปาฏิหาริย์ไหม และไม่มีนะครับ ออกมาเป็น 6 ครับผม โอ้โห โดนต่อเต็มๆครับ hand นี้ เล่นท่ายากเกินไปนะครับ แต่สำหรับใครที่ชอบ hand มันๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราไว้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า run good ครับผม